อ่ะแม่ข่อยละว่านี่เป็นเลขคืออยู่มาน่ะ คืออยู่มา เอ้า ทุกคนเลยเพื่อนสาวสมหวังกับมีรถจักรคันเดียวเนาะซึ่งสาวสมหวังก็เอาไปข้างนอกไปถ่ายคลิปเนาะ กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุผู้สุคนเนาะบ่ว่าสิเป็นทางฝั่งลาว ฝั่งไทย หรือว่าต่างประเทศ สาวสมหวังก็ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวสอง Channel โดยมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับสาวสมหวังคือเก่าคือเดิมเนาะ มื้อนี้ก็เป็นมื้อวันอ่าพฤหัสเนาะ อ่า มื้ออื่นก็เป็นวันศุกร์เป็นอ่าบุญห่อข้าวสลากเนาะ โดยและทางสาวสมหวังก็สิได้ออกไปข้างนอกเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายหรอกว่าสิออกไปซื้ออ่าผลไม้แล้วก็อิหยังต่างๆนั่นแหละมาเกียมไว้ใส่บาตรมื้ออื่น แต่ว่าถนนหนทางเราก็บ่อยากดีปานใดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยฝนตกเนาะ แล้วเราก็สิได้อ่าค่อยไปค่อยมาอยู่ดอกแต่ว่า ทางมันลำบากเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเบิ่งให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งทางอีกรอบหนึ่งแหน่พู้น อันนี้เฉพาะอันหม้องต่อหน้าเรือนสาวสมหวังเนาะถ้าเป็นมันสิมีอีกหม้องสามหม้องเนาะบ่าวไชโยเนาะมันสิมีอันยากยากนะมันสิมีอ่าหม้องมันสิเป็นร่องลึกๆไปแล้วก็อีกจุดหนึ่งนี่มันสิเป็นแบบขี้ดินดากหั้นนะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยส่วนจุดที่สามมันก็สิเป็นดินดากเนาะพ่อแม่พี่น้องมันสิแบบพลาดบ่ถ้าขี่ไวไวนี่เบรกบ่ทันนี่มีหวังสิแบบหัวแตกเนาะเดี๋ยวอาจสิพาเบิ่งทางอ่าในบ้านเนาะนี่ก็สิเป็นอ่าอ่ะแม่ข่อยละว่านี่เป็นเลขคืออยู่มาน่ะ คืออยู่มา เอ้า ทุกคนเลยเพื่อนสาวสมหวังกับมีรถจักรคันเดียวเนาะซึ่งสาวสมหวังก็เอาไปข้างนอกไปถ่ายคลิปเนาะ อิหยังวะนี่
ตีนหัว
โอ้
ตีเมื่อดีๆเช้านี่มึงแน่
เมื่อยบ่บัดนี้
บัดนี้ เมื่อยแล้วมึงแน่เหือแตกเหือแตนอยู่
ตอนนี้ก็เป็นเวลาอ่าตอนเที่ยงเนาะ
แม่นเลิก
พักมากินข้าวอยู่เรือน
เช้านี้ขี่เมื่อดีๆอยู่
อา
โดยสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดผู้ทุกคนเด้อ
ตาย
มาแต่โรงเรียน เช้านี้ขี่เมื่อดีๆอยู่วัดขามาอวยออกมาแล้ววัดบ่ไล่ขึ้นแล้วบัดตีนหัว
สงสัยมันตีนแตกตอนขี่เมือ
บ่สิแม่นน้ำหนักแม่แล้วมันหลายโดดขี่เมื่อแล้วมันโตดคุมได้ยามว่าใส่มันใส่มันแตบกับดินแห่น่ะนะยามว่า
ใส่ละลักเลย
แม่น
ป๊าดโธ่ <laughs> เฮ็ดได้บัดนี้
แม่น้อย
เออ เออ
ฮ้อนฮ้อนฮ้อน
อืม เป็นได้เมื่อยบ่นี่
โอ้ยเมื่อยแล้วเนาะ
ว้าโต รถเรือนคือรถเรือนสาวสว่างนี่มีรถจักรคันเดียวเนาะพ่อพี่น้อง คือมื้อเช้านี้สาวสว่างก็เอาไปออกไปข้างนอกไปอั่นหาถ่ายคลิปหั้นแหละ แม่เพิ่นก็บางมื้อก็ ย่างเมือเนาะบางมื้อก็ขี่รถถีบ
ลางเทื่อก็ย่างเมื่อลางเทื่อก็ขี่รถถีบ มื้อใดสมหวังบ่ได้ไปถ่ายคลิปก็แม่ขี่รถจักรเมื่อ
แม่นทุกคน แต่ว่ามื้อนี้สาวสว่างนั่น ไปถ่ายคลิปอยู่ข้างนอก เพิ่นก็เลยได้ขี่รถถีบ
บ่เป็นหยังแม่เสียสละเพื่อลูกได้ <laughs> ขอเพียงลูกฮอดฮอดฟังพันแม่ก็ภูมิใจ
<laughs> โดย อดทนเอา
ย่างย่างเอาก็ ดีใจคะแนนลูกได้
อดทนเอาเดี๋ยวก็ได้ขี่รถถีบคันใหม่เนาะทุกคน <laughs> โอ้ยเอาเพิ่น
<laughs>
จักแต่ข้าวปังใดรถถีบกันเนาะ
ก็ก็บ่เป็นหยังขี่รถถีบก็คักอยู่ได้ต่างออกกำลังกาย
อืมลดทุนไปอีกแม่กะ
เออ แบบว่าแม่ก็เป็นคนตุ้ยแน่นะ
ลดทุนไปทั้ง
แม่น
อ่า
เป็นที่ได้ไปถ่ายคลิปมื้อนี้
ก็เมื่อยอยู่
เมื่อยอยู่
<laughs>
อ่าลูกจะไปใช้มื้อนี้นะ
ว่าสิไปตลาดไปซื้อผักผลไม้
อืม
ซื้อของไว้ใส่บาตรมื้ออื่น
เออเออเออลงใส่บาตรมื้ออื่นเนาะ
แม่นฝากซื้อหยังบ่
ก็ซื้อแน่อันดอกไม้อะนะ
อืม
ประเภทอันดอกดาวเรืองดอกหยังอันสีบัวๆนะแม่ก็บ่จัก
อืมไว้ใส่บาตรเนาะ
แม่น
<coughs> อืม
แม่เมื่อโรงเรียนมื้อนี้นักเรียนก็ถามหาได้
<laughs> ถามไม่ได้
นักเรียนว่าว่าอัน ลูกแม่ครูอัน คืองามแท้เขาว่าเขาเห็นลงใส่บาตรนะเขาอันว่าอยากให้ลูกเมื่ออัน เมื่อลิ้น
มาดินมาถ่ายคลิปนะเนาะ
แม่น แม่น
อืม
ลูกว่างอยู่บ่ล่ะ
ว่างอยู่แต่
มื้อหน้าเนาะ
มื้อหน้า
มื้อหน้ามื้อไหนจังไปแวะไปลิ้นห้องเรียนแม่นนะแม่
มื้อนี้ ไป เข้าในเรือนบ่บัดนี้ยืนเฮิง
เออ
ยืนเฮิงมันสิเมื่อยได้บัดนี้
ลูกสิไปทางไหนบัด
ก็จะออกไปตลาดพู้นแล้วบัดนี้
อืมฉันแม่สิขอตัวไปหากินข้าวกินน้ำก่อนได้แห้งเมื่อยนี่ ก็น้องฉันวับๆอยู่นี่นะ
<laughs> เพิ่นหิวข้าวทุกคนไปซั้นเราก็สิได้ไปตลาดบัดนี้
เออโชคดีเด้อคอยคอยไปคอยมาเด้อ
โดย โดย
เออ
ไป ให้แม่เพิ่นเข้าเรือนเนาะทุกคน ค่อยๆค่อยๆจะได้ยกล้อ <laughs> อา อันนี้ก็เป็นแม่ของสาวสว่างเนาะทุกคนเนาะ บางมื้อเพิ่นก็ขี่รถถีบบางมื้อเพิ่นก็ย่างไปเนาะแต่ว่าบางมื้อก็ขี่รถจักรแต่ว่ามื้อนี้สาวสว่างเอารถออกไปอ่าจะออกไปตลาดหั้นแหละ ก็เลยเพิ่นก็เลยได้ขี่รถถีบไปแต่ว่ารถถีบมันติดหัวเนาะทุกคน โดยเนาะพ่อแม่พี่น้อง สาวสว่างก็สิได้ออกไปข้างนอกเนาะ บางมื้อที่อ่าสาวสว่างไปตลาดหรือว่าบ่ได้ไปตลาดเนาะ ถ้าสมมุติว่าบางมื้อที่สาวสว่างได้ขี่รถไปนั้นแม่สาวสว่างก็สิได้ย่างไปโรงเรียนหรือว่าได้ขี่รถถีบ เพราะว่าเรือนเราก็มีรถคันเดียวเนาะ แต่คือมื้อนี้ตัวอย่างมื้อนี้ก็แม่เพิ่นได้ขี่รถถีบไปเนาะทุกคน <laughs> ก็น่าสงสารเพิ่นอยู่เนาะ แต่เฮ็ดแนวใดเนาะ แต่ว่าสาวสว่างก็ได้ขี่รถไปหั้นนะ และ <coughs> สาวสว่างก็อยากมีเงินซื้อให้เพิ่นอยู่ แต่ว่าตอนนี้ก็ได้แค่คิดหั้นแหละ แต่ก็บ่ว่าหยังดอก แต่ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องเนาะ เบิ่งคลิปสาวสว่างแล้วก็เป็นกำลังใจให้แหน่เด้อเนาะ เผื่อสักมื้อหนึ่งถ้าอ่า YouTube เรามันสร้างรายได้ได้เนาะ ที่สาวสว่างเว้ามาก็บ่แม่นหยังดอก ก็อยากให้พ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังใจให้ ถ้าหากว่ามีโฆษณาเข้าหรือว่ามีโฆษณาขึ้น ก็อยากให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งให้สาวสมหวังนำเนาะ เพื่อว่าอ่า มันก็ได้บ่หลายหรอก แต่ว่าก็ได้เก็บ เก็บหอมรอมน้อยเนาะ ลางเทื่อก็จากน้อยน้อยนี่อะ ถ้าเราเก็บไว้มันก็อาจสิได้เป็นหลายเนาะ อาจสิสามารถซื้อรถได้ ถ้าบ่ได้อย่างน้อยก็อย่างน้อยก็ได้รถไฟฟ้าเนาะ รถถีบไฟฟ้าจั่งซี้ มันก็บ่ได้แพง ก็แพงอยู่แต่ก็บ่ปานใด อย่างน้อยก็พอได้ให้เพิ่น ไคกว่ารถถีบตัวนี้เนาะทุกคน โดย แต่สำหรับคลิปนี้สาวสมหวังก็บ่มีหยังหลายหรอกทุกคนเอ้ย ก็มีเท่านี้แหละว่าสิไปข้างนอก แต่ว่าแม่เพิ่นกลับพักเที่ยงก่อน ก็เลยอ่าได้เห็นกันกับเพิ่น บ่คิดว่าตีนรถเพิ่นสิรั่วเนาะ เห็นเพิ่นบอกว่าเอ่ออ่าน้ำหนักเพิ่นหลายเพิ่นโตนขุมแล้วบัดนี้น่ะตีนมันอ่าถูกกับก้อนหินเพิ่นว่า น่าจะเป็นเพราะตอนตอนเพิ่นโตนขุมเนาะ มันก็เลยเฮ็ดให้ตีนรถรั่วเนาะทุกคนเอ้ย
ถีบก็อยากเก่านะ
แม่นรถถีบก็อยากเก่าเบิดตั้งแต่อ่าคราวสาวสมหวังเรียน อั่น เดี๋ยวขอคิดก่อนเนาะทุกคน น่าจะเป็น ม. ม. สองเนาะ เพราะว่ารถถีบตัวนี้นี่ซื้อ ซื้อพร้อมกันกับ อั่น ตอนนั้นยังเรียน ม. สอง ม. สอง ตอนสาวสมหวังออกโรงเรียนก็ ม. ห้า เนาะ ออกกลางเทอมก็เลยคิดเอาว่าจบ ม. สี่ เนาะทุกคน ออกกลางเทอม น่าจะประมาณหกเจ็ดปีได้เนาะ น่า ถ้ามันสิบ่กว่าเดะ เพราะว่าตั้งแต่เราเรียน ม. สอง พู้น ม. สอง ฮอด ม. ห้า สอง สาม สี่ ห้า สามปี ออกโรงเรียนมาก็ได้สามปีกว่าแล้ว หกปีกว่าแล้วทุกคนเอ้ย มันก็อยากเก่าแหน่ก็ยัง แต่กี้ก็บ่ได้มีขี่เดะ ก็จอดไว้เรือนเนาะว่าซั้นโย แต่กี้ก็จอดไว้เรือนนี่แหละ บัดนี้เรา อั่น ได้ถ่ายคลิปแล้วก็ได้ไปข้างนอกไปหั้นไปนี่เรื่อย เพิ่นก็เลยอ่าไปซ่อมไปแปลงมาขี่บัดนี้ เพราะว่าแต่เก่าก็มีแต่เพิ่นอ่าขี่รถจักรไปโรงเรียน เพราะว่าสาวสว่างก็อยู่เรือน แต่เก่าก็เฮ็ดเวียกเรือนเลี้ยงวัวเลี้ยงควายแล้ว สาวสว่างก็นอนอยู่ตูบหั้นแหล้ว เดี๋ยวนี้เราบัดอ่ามีธุระไปข้างนอกแหน่ อาจสิได้ไปเรื่อยแหน่ บางเทื่อก็ไปถ่ายคลิปเนาะ บางเทื่อก็อ่าไปเวียกส่วนตัวก็มี ก็สิได้ไปเรื่อยแหน่เนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวนี้ก็ถนนหนทางมันก็บ่อยากดีปานใด สว่างก็สิไปข้างนอกเนาะ เพิ่นก็เลยขี่รถถีบไป เพิ่นว่าอ่าเพิ่นยอมย่างก็ได้เพื่อให้สาวสว่างได้อ่ามีเวียกเฮ็ดงานทำหรือว่าอ่ามี มีเวียกเฮ็ดหั้นแหละเนาะทุกคนเนาะ ถ้ามีเวียกเฮ็ดมันก็สิมีเงินเนาะ บ่แม่นว่า ทำแต่งาน ทำงาน <laughs> ไม่มีตังค์ <laughs> ทำไปทำมามีแต่งานไม่มีตังค์ว่ะ <laughs> อันนี้ก็เป็นคำคมเนาะทุกคนเนาะ สาวสว่างก็จื่อบ่ได้เนาะ ก็จื่อได้คร่าวๆซื่อๆแหละ เพิ่นว่า อ่า แม่นั้นยอมย่างก็ได้เพื่อให้สมหวังได้ อ่า มีเวียกเฮ็ดงานทำเพิ่นว่า เวียกของสาวสว่างก็นี่แหละก็เฮ็ดถ่ายคลิปแล้วก็ YouTube นี่แหละทุกคนเอ้ย มันก็อาจสิใช้รถแหน่เนาะในบางคลิปเนาะ แต่คือตัวอย่างมื้อนี้แหละเราสิไปข้างนอกมันก็ต้องได้ใช้รถ เพิ่นก็เลยได้ขี่รถถีบไปนั่นแหละทุกคนเอ้ย ทางก็ตากะบะเพิ่นอยู่บ่ซิโนพี่ ตากะบะเพิ่นอยู่เนาะทุกคนเอ้ย ฝนก็ตกทางก็ลำบากลำบาก พู้น ขนาดฝนตกจักมื้อก็บ่ซิโย สองมื้อสามมื้อทางเข้าบ้านสาวสว่างเรียบร้อยแล้ว อันนี้แค่ทางเข้าบ้านเนาะ ถ้าเป็น อ่า ทางไปตลาดตะลี่นี่จักสิส่ำใดทุกคนเอ้ย น่าสิแบบลำบากกว่านี้อีกอยู่ ยังคิดอยู่ว่าทางเข้าในบ้านนี่สาวสว่างบ่ได้เข้าไปเบิ่งแต่โดนแล้ว แต่ก็ อ่า น่าสิได้เข้าไปใน อ่า คลิปหน้าเนาะทุกคนเนาะ ก็เพราะว่าเห็นแม่เพิ่นบอกว่า อั่น น้องน้องนักเรียนนั่นถามหา อยากให้สาวสว่างลง อั่น ไปโรงเรียนเนาะ ไปถ่ายคลิปว่า แล้วก็มี เอฟ ซี พร้อมเพิ่นคอมเมนต์ว่าอยากเบิ่งโรงเรียนเนาะ โรงเรียนบ้าน บ้าน โรงเรียนประถมบ้านสาวสว่างนี่แหละ อยากเบิ่งบรรยากาศโรงเรียนพร้อมว่ะ เออ ถ้า ถ้าเบิ่น บางทีเนาะ ถ้ามีโอกาสว่างว่างสาวสว่างก็สิไปถ่าย เพราะว่าก็มีหลายคนเรียกร้องมาแม่นบ่ ก็มีทั้ง เอฟ ซี แล้วก็นักร้องนักเรียน นักเรียนก็เป็นลูกศิษย์ของแม่สาวสว่างนี่แหละ เพิ่นก็ไปถ่ายคลิป <laughs> นักเรียนก็รู้จักสาวสว่างอยู่เด้อทุกคนเอ้ย เห็นแม่เพิ่นเล่าให้ฟังแล้วก็เป็นตามีความสุขอยู่เนาะ บางเทื่อสาวสว่างก็อาจสิเฮ็ดคลิป อั่น แจกของเนาะ แจกของให้นักเรียนทุกคนเลย แต่ว่าตอนนี้ก็ท่า อั่น ให้ ให้มีงบก่อน <laughs> ตอนนี้งบมันบ่หลายเนาะ เราก็ยังคิดอยู่ แต่ก็ต้องเบิ่งกันไปเรื่อยเรื่อยก่อน เพราะว่าการที่เราสิแจกของนี่บ่แม่นสิแจกแต่ห้องเดียวเนาะ สิแจกแต่ห้องเดียวก็เป็นไปบ่ได้ทุกคน จั่งใดมันสิเป็น อ่า ประเด็นหรือว่าดราม่า คือว่าแจกให้แต่ห้องแม่เจ้าของเนาะ เราก็ต้องได้หางบเพิ่ม ว่าสิแจกแต่ปึ้มหัวหนึ่งให้นักเรียนมันก็ มันบ่อยากคือปานใดเนาะ มันต้องมีขนมพร้อม เพราะว่าเด็กน้อยเขาเจ้าก็ต้องอยากกินขนมพร้อมทุกคนเอ้ย ก็เดี๋ยวหางบก่อน เดี๋ยวสิไปเนี่ย ลักขายงัวพ่อก่อน เดี๋ยวสิไปลักขายงัวไปแจกของขวัญให้นักเรียนเนาะ <laughs> เนาะทุกคนเอ้ย สำหรับคลิปนี้เราก็บ่ได้มีหยังหลายหรอก ก็มีเพียงเท่านี้แหละ โดยเนาะพ่อแม่พี่น้อง สำหรับคลิปนี้สาวสว่างก็สิได้จบไว้เพียงเท่านี้เนาะ เดี๋ยวสิไป อ่า หาข้าวหาน้ำให้แม่เพิ่นกิน แล้วสาวสว่างก็สิออกไปตลาดบัดนี้ก็เนาะ สำหรับคลิปนี้ไผเบิ่งฮอดนี้ก็ฝากกดไลก์กดแชร์ให้สาวสว่างแหน่เด้อ เพื่อเป็นกำลังใจในการที่คลิปต่อๆไปเนาะ โดยสำหรับคลิปนี้สาวสว่างก็สิได้กล่าวคำว่าสบายดี